สวัสดีครับ ตลาดหุ้นไทยในเดือนพฤศจิกายน 2565 ปรับตัวขึ้น 1.7% ครับจากเดือนก่อนหน้า โดยยังคงได้รับปัจจัยสนับสนุนนะครับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในส่วนของต่างประเทศครับ เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยปรับลดลงมากกว่าที่นักวิเคราะห์ได้คาดการไว้นะครับ ส่งผลให้มีการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไม่ aggressive เหมือนเดิมนะครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนลงนะครับ แล้วก็ทำให้ สถานการณ์หุ้นทั่วโลกเนี่ยเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นรวมถึงหุ้นไทยด้วยนะครับ ในส่วนของตลาดไทยเองเนี่ยครับก็มีตัวเลขที่ดีต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัว GDP ไตรมาส 3 ที่ออกมาดีนะครับตัวเลขการส่งออกนะครับที่ยังขยายตัวอยู่แม้ว่าจะขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงก็ตามนะครับรวมถึงตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับที่ได้กลับมา อย่าง คึกคักมากขึ้นในช่วงเดือนหลังๆนะครับส่งผลให้เกิด Fund Flow นะครับก็คือว่ามีการซื้อจากต่างชาติสุทธินะครับ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยอดรวมการซื้อสุทธิของต่างชาติตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 184,060 ล้านบาทนะครับนี่ก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็เป็นปัจจัยที่สนับสนุนนะครับให้หุ้นไทยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ sector นะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยก็คือ sector บริการนะครับซึ่งก็ได้แก่พวก ท่องเที่ยวนะครับร้านอาหารโรงแรมนะครับแล้วก็ sector พลังงานนะครับเนื่องจากว่ามีการผ่อนคลายในเรื่องของค่า ต้นทุนพลังงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับในส่วนของหุ้นนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2565 ครับขอบพระคุณครับ